นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ การเปรียบเทียบเครื่องยนต์ 2 จังหวะ กับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ จังหวะหรือสโตรกคือ การเคลื่อนที่ขึ้น หรือการเคลื่อนที่ลงของลูกสูบ การทำงานของเครื่องยนต์ทั้งสองแบบ 2 จังหวะ และ 4 จังหวะ มีข้อแตกต่างกันออกไปดังนี้ คือ 1. โครงสร้างขนาดแรงม้าเท่ากัน ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ 2 จังหวะ จะมีการเคลื่อนไหวน้อยกว่าเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ทำให้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ มีข้อขัดข้องน้อยกว่า ขนาดเล็กกว่า และมีราคาต่ำกว่า 2. ประสิทธิภาพการบรรจุไอดี เครื่องยนต์ 4 จังหวะ มีประสิทธิภาพการบรรจุไอดีดีกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะ เครื่องยนต์ 2 จังหวะ ไม่สามารถที่จะไล่ไอเสียออกได้เหมือนเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ทำให้ไอเสียตกค้างอยู่ภายในกระบอกสูบ เป็นผลทำให้กำลังที่ควรจะได้น้อยลงไปกว่าที่ควรจะเป็น 3. การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ 4 จังหวะ มีการเผาไหม้ดีกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะ เนื่องจาก เครื่องยนต์ 2 จังหวะ จะมีปริมาณของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในบริเวณกระบอกสูบเป็นจำนวนมาก ทำให้การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ 2 จังหวะด้อยประสิทธิภาพกว่าเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 4. การระบายความร้อน เครื่องยนต์ 4 จังหวะ จะมีระบบระบายความร้อนได้ดีกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะ เพราะเวลาที่ใช้ในการระบายความร้อนจะมากกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ในปัจจุบันมีการนำเอาเครื่องยนต์ดีเซลมาใช้ในเกือบทุกสภาพการทำงาน เพราะประหยัดด้านเชื้อเพลิง เชื่อถือได้ในด้านประสิทธิภาพการทำงาน โดยสามารถรับภาระได้เต็มที่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่